เส้นทางเข้าสวนป่าครับ เขียวชอุ่มเลยครับ สวยงามมากครับ นี่ จอเลยครับข้าว ข้าวปีนี้สวยมากครับปีนี้ครับ ครับ ขออนุญาตโยมเขา โอ้สวยงามครับครับปีนี้ครับ นี่ครับมีน้ำแล้วครับฝนตก อืม ครับ ถ่ายตอนช่วงก่อนครับ แต่ดินแดงๆครับมาคราวนี้ครับ นี่ ข้าวเขียวชอุ่มเลยครับ มีน้ำครับปลาด้วยแหละ บรรยากาศเย็นๆครับ สวยงามมากครับ เนี่ยมันจะออกมาอย่างนี้เลยครับเนี่ยออกมาก็ลุยข้าวเขาเนี่ยมาขึ้นมา กินข้าวเขาอีกอุ้ย ใช้ได้ที่ไหน กินข้าวเขาเดี๋ยวก็อ้วกอีกเลย นี่ครับ เราทั้งสองฝั่งเลยครับ ทีละครั้งนะครับเดี๋ยวกลับไปทำวัดแล้วครับ มาทางนี้นิดหน่อย เนี่ยอุ้ย ข้าวทั้งนั้นเลยครับ เกิดแล้วครับ กำลังงามเลยครับตอนนี้ ห่างกำลังดีเลยประมาณนี้ งามมากบอนี่นี่ก็ได้ อุ้ย หวานได้เหมือนดำเลย ดี ครับส่วนป่าเขียวชอุ่มเลยครับ ฝั่งนี้ครับโอ้ ไม่ได้ออกมานานครับ สุดยอดเลยครับ อืม เยอะมากครับ สวยๆ ไปดูฝั่งสระฝั่งนู้นครับ เห็นข้าวญาติโยมสวยๆก็ดีใจด้วยครับ ยอดครับ ทางเข้าไปสวนป่าครับ ไปนู่นครับ เข้าไปข้างในครับ เย็นๆอย่างนี้เข้าไม่ได้ครับ ยุงเยอะมาก ยุงลายเพียบเลยครับเข้าไปจนวิ่งไม่ทันนะครับ ตัวไม่รอดเลยแหละถ้าไม่มีผ้าไปปัด อุ้ยบัว ตายหมดแล้ว นะครับ โอ้ยแมงกินหมดแล้วบัว มาคราวก่อนแน่นหนาเลยมาคราวนี้เหลือแต่ ใบใหม่ตัวใหม่ครับตัวเก่าโดน แมงกินไปหมดแล้ว ดอกก็ไม่มีแล้วครับ เกลี้ยงเลย อ่า นะครับสระบัวครับ กำลังขึ้นใหม่ครับ ยอดใหม่โชว์ขึ้นมาแล้วครับ อุ้ยข้าวครับ นี่ มีแต่ทะเลข้าวครับน้ำยังไม่มีครับ ตกจังไม่เพียงพอครับกิน ดินกินน้ำยังไม่อิ่ม เด็ดฝั่งนี้หน่อยครับ อืม เนี่ย เราไปไหนกินข้าวยำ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  นู่นเลยครับจุดสวนป่าครับยาวไปนู่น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  ยาวนู่นเลยครับสวนป่ายาวมากครับ นี่ไหน โอ้ย ครับเป็นทะเลข้าวเลยครับ โอ้ ไปนู่นครับ อ้าวโอ้ยสายกองไปทางไหนก็วิ่งไปนู่นเนี่ย ครับนู่นก็ติดถนนไปนู่นครับ อยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ครับ โอ้งามครับ ยังไม่มีหญ้าด้วยครับเนี่ยถ้าฝนตกถ้ามีน้ำมาครับสวยเลยครับ อะไรบูบูกินข้าวอีกแล้ว